7 โมง
ค่ะ
ครับมาติดตามโค้งสุดท้ายนะครับเนาะรอบสายๆ11
ครับเนาะ
ค่ะ
โมงเช้านะครับเด้อ
อันเดี๋ยวนี้ 11 โมงเด้เนาะเจี๊ยบ
ติดตามครับ
ครับผม
11โมง18นาที
ครับ
อันแม่ครูขึ้นมาว่าหั่นล่ะขึ้นมาหาปู่พอดีเสี่ยจวนก็เลยมากราบปู่
โอ้โหจะจวนมากเนาะครับเนาะ
อืม ค่ะมาวังหนึ่งหันมากราบปู่ก็ปู่ก็เลยให้รางวัลว่าซั่นว่า แต่ว่าอย่าลืมเด้อว่าซั่นพ่อสิเอาแหวนใส่หัวโป้มือว่าซั่น
อื
<laughs> ปู่ก็ได้เนาะ
ม
ปูอยากใส่แหวนคือเสียจวนบ่
อืม อยากใส่แหวนคือเสี่ยจวนจั่งใดบุ
อื
ก็เลยบอกเลขเสี่ยจวนเด้บาด
ม อ้าว
อืม
อ้าวปู่มันโตใดล่ะเนาะอย่าว่าเปลี่ยนอีกเด้ออั่นดอกตายเด้บาดนี้ลูกหลานซื้อหมดแล้วอั่นดอก บ่เปลี่ยนดอกว่าซั่น
ครับผม
เลาเลยว่านี่ล่ะเลขที่เราเพิ่มแค่ตัวเดียว นี่เด้อค่ะเด้อ
เพิ่มเติมมาเนาะแม่ครู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ตรงเป๊ะของเสี่ยจวนพอดี0330เพราะว่าเสี่ยจวนมัก
อืม ครับ
อื
03แต่ว่าปู่ให้ปู่บอก30โอเคว่าซั่นเราหาเสี่ยจวนมาปู่โอเคแม่นบ่โอเคแม่นแล้วของแท้ว่าบัดว่าจั่งซี้เด้อบัด
ม
นี่ล่ะก็เลยเว้าให้
อืม
FC ฟังเนาะ
ครับผม
เพราะว่าหาลางเที่ยโค้งสุดท้ายหาปู่ผลสุดท้ายเพราะว่า58มันซื้อบ่ได้แล้ว
ครับ
หาบ่ได้แล้วลอตเตอรี่หมดแล้ว
เออ ครับผม
อืม หาบ่ได้แล้วบัดนี้ก็ฮึปู่เลาสิให้แก้มือบ่30โอเคแม่สมพร
โอเค
แต่ว่าลอตเตอรี่
อยากได้เติมเอง
เพราะว่าเลข3ตัวนี่แหม9 758นี่แหมเบิ่งดูยิ้มเห็นบ่
ครับผมครับผม
ยิ้มแล้วรวยเห็นไหม
เห็นแล้วครับ
นั่นล่ะเอาพอสวัย
เพิ่นให้ 758ได้บอกครับแม่
ครับอืม
จ้ะ 758
ครู
758นะครับ
758กับ30ว่าซั่น
อืม
แต่ว่า90แม่ครูบ่ถิ่มแม่ครูก็เลยเขียนใส่
อืม90มา
ครับผม
อืม
แดง
ค่ะ90แม่นได้เราก็ซื้อแล้วล่ะแม่นบ่
ครับผม
ครับ
แต่ว่าก็คือแม่ครูก็เลยว่าเอาไว้เอ้าเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะหาจั่งใดโค้งสุดท้ายหาบางเที่ยอันปกติเสี่ยจวนบ่มาเดะ
ครับผม
ครับผม
อืม
มื้อเลาสิมาซื้อของเลาเลยแวะมาเลยมากราบปู่ว่าซั่น
แมนแมน
อืมครับ
มากราบปู่เดี๋ยวว่าซั่นปู่ว่าอย่าฟ้าวไปให้คำมั่นสัญญากับพ่อได้บ่แม่นหยังอี
เออ
กว่าซั่นเสี่ยจวนว่า
อืม
อันขอแหวนได้บ่วงหนึ่งว่าซั่นใส่สิใส่โป้มือเอาหัวใหญ่ๆว่าซั่นเลาว่า
<laughs> ครับผม
อืม
ผมให้สองวงก็ได้ว่าซั่นเสี่ยจวนว่าขอให้มันออก
เออ
แม่นโอเคบ่ล่ะปู่โอเคได้เลย30ว่าซั่นเลาว่าจั่งซี้แหม
อืมครับ
30เสี่ยจวนก็เตะเข้าโกยองปั๊บหั้นแหล้วเลามัก03เนาะเลาว่าท้าย3เนาะ
เออระบาดท้ายสาม
ครับ อืม
แต่ว่าเสี่ยจวนซื้อหลายแล้วเดะ03แต่ว่าปู่รึสินำมาว่ามันสิออก30บ่ เลาบ่กลับแหมบัดเลาสิไปกลับแล้วเลาไปแล้วบัด
อืม
อื
นั่นล่ะนี่ล่ะก็เลยฝากพี่ฝากน้องเนาะ
ม
เอาให้เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ครับผม
เพื่อว่าหาผู้ใดมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนั่นล่ะหาพิจารณาเบิ่งหามันไปตรงความฝันเจ้าของแม่นบ่
ครับ
ครับผม
หามันได้นี่ล่ะแม่ครูก็โอ๊ยจักแม่นอยากให้ถูกหลายจั่งว่า ให้ได้บ่อยากให้เสียเงินหลายอยากให้ได้น้อยๆแข็งๆจั่งซี้ล่ะ
อื
ครับผม
ม
นี่ล่ะเพราะว่าบางเที่ยบางทีมันซื้อบ่ได้เนาะ
ครับ
เลข5885 แม่ครูก็ซื้อได้แต่ทีแรก
อืม ครับผม
เดี๋ยวนี้ลอตเตอรี่เอิ้นหาบ่มีเลย
เออ
58นะคะแต่ว่า 30พอสิหาได้อยู่ดอกที่เนาะ
อื ม ครับผมพอจะได้อยู่
ครับ
เออ30คนก็เอามาให้แม่ครูหลายอยู่ดอกมื้อเช้านี่
ครับครับ
เห็นปู่เว้าไปแนวใหม่ก็บ่เอาอีกบาดนี้เขาเจ้าเอามาให้อีก
อืม
อันชุด5ใบ
ครับผม
นั่นล่ะเพราะว่าซื้อไว้หลายแล้วล่ะได้ก็ได้นำกันเนาะ FC เนาะ
ครับ
อืม
เออพอได้ร่วมสร้างร่วมแปลงนำกันเพราะว่าปู่เพิ่นสิให้สร้างอยู่แล้ว สร้างไปเรื่อยๆบ่ทันแล้วง่ายดอกหน้าที่แม่ครูบ่ทันสิ้นสุด สิได้สร้างไปเรื่อยๆเพราะว่ามันหลายสิ่งหลายอย่าง มื้อนี้สร้างพญานาคเพิ่นก็เข้ามาแล้วสร้างพญานาคน้อยอะนะ
โอ้พญานาค
ใช้งบหลายเติบเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดใหม่หมด
ค่ะ ค่ะ
อัน อิหยังก็โบสถ์น่ะในโบสถ์น่ะเพิ่นสิติดกระเบื้องทางในพร้อมทางนอกพร้อม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วฝ้าก็พังหมด แล้วประตูโบสถ์แล้วหน้าต่างโบสถ์แล้วก็ทาสีใหม่ค่ะเพิ่นสิทาสีใหม่แล้วก็รูปปู่ปู่เททองเพิ่นก็สิเขียนให้ใหม่จั่งซี้น่ะค่ะ
อืม อืม แม่นๆจะมีรูปปู่อยู่ด้านหน้ากับด้านหลัง
นี่ล่ะมันเลยหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ มันก็สิหลายแสนอยู่ดอก
ค่ะ
แต่ว่าก็ขออวยพรให้ FC เด้อค่ะเด้อสาธุให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนให้ร่ำๆรวยๆให้ออกเลขปู่นี่ล่ะโตมันซื้อได้นี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
เออ
ครับ
ผม
ให้โตมันซื้อได้ที่เราซื้อแล้วนี่
อืม
อืม
แม่นๆ
คันเป็นไปได้ก็อยากให้เป็น90พู้นล่ะเพราะ
ครับผม
ครับผม
ว่า
ค่ะ
90มันได้ทั่วถึงแม่นบ่บ่
ครับ
ครับ
มีเต็มบ่มีอั้นค่ะบ่มีเต็มบ่มีอั้น
แม่นๆครับแม่น
อืม
ลอตเตอรี่ยังมีขายค่ะ
ครับ
แม่นบ่
แม่น
ครับ
เออ30นี่ก็สิเจ้ามีเจ้าบ่
ครับผม
แต่ว่าก็พอได้พอหาได้อยู่แม่ครูว่า
ครับครับก็สิหาได้อยู่
แต่ว่า5885นี่คือสิหาบ่ทันบ่ได้แล้ว
โอ้
แม่ครูว่าบ่แล้ว
แต่ว่าสามตัวคือสิหาได้อยู่ดอก
แต่ว่าสามตัวบ่แน่แม่นบ่
อืมครับๆ
<laughs> นั่นล่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อโชคๆมั่นๆนี่ล่ะโค้งสุดท้าย
จ้ะ ค่ะ เอาโค้งสุดท้ายแล้วค่ะเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้มันก็ทันอยู่ดอก 5โมง
ค่ะ
ครับผม
เฮ็ดจั่งใดก็ทันอยู่
ครับ
เอาค่ะ
ดอกค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ครู
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่
ผม
สวัสดีค่ะ
ะ
เอาไปหาแนวตื่มอีก
ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้นะครับเนาะรอบสุดท้ายเนาะครับเนาะรอบสวยๆรอบล่าสุดครับก็เป็น ว่าได้นะครับเนาะเพราะว่าทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะก็ได้ขึ้นหอปู่ ปู่เสียจวนมาหาปู่นะครับเนาะมาไหว้ปู่แวะมาไหว้ปู่ตามแต่เก่าเพิ่นสิบ่มาครับ มื้อนี้เพิ่นจะบ่มาแต่มื้อนี้เพิ่นมาไหว้ปู่ปู่เพิ่นอยากได้แหวนใส่โป้มือเด้อครับเด้อครับปู่เพิ่นอยากได้แหวนใส่โป้มือครับ ปู่เพิ่นก็เลยบอกว่าคันเสี่ยจวนอยากได้ เลขเด็ดเลขดีสัญญากับพ่อได้บ่ครับเสี่ยจวนก็บอกว่าได้ครับได้ครับได้ปู่เลยบอก30นะครับเนาะ30 930นะครับเด้อ930นี่ก็ตามนี้ครับ ครับก็90มันยังมาคือเก่าเลยครับเด้อ90ครับแม่ครู่ก็เน้นคือเก่าครับเพิ่มเติมแค่30ครับ เอาไปพิจารณาในการรับชมเบิ่งเด้อครับเด้อทางช่องก็เป็นแค่แนวทางฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยเลยครับเด้อนี่ครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้อันนี้คือโค้งรอบ 11 โมงนะครับเด้อใกล้จะเที่ยงแล้ว ครับเดี๋ยวทางช่อง กะจะสีลงให้ครับด่วนแบบสายด่วนเลยครับเด้อ ครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ758ครับ758ก็อย่าลืมครับกับ90ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทางช่องนะครับเด้อครับ ขอให้ FC ทั่วประเทศนะครับเนาะมื้อแลงให้โชคๆมันๆไปนำกันสุขผู้สุคนนะครับเด้อให้มีโชคมีลาภสุขผู้สุคนทั่วโลก ครับ ครับเลขปู่เฮาครับ ตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันเนาะครับเนาะให้เลขปู่เฮาเข้าเฮาก็สิมีอยู่มีกินครับเพราะว่างานการซุมื้อมันก็หายาก ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถึงตั้งใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ30นะครับเด้อเพิ่มเติมแค่ตัวเดียวโค้งสุดท้าย30ครับ30แล้วก็90ครับแล้วก็58ครับอันนี้คือแม่ครูเพิ่นขึ้นโค้งสุดท้ายแล้วครับที่เสี่ยจวนมาไหว้ปู่นะครับเนาะปู่ก็ได้บอกเสี่ยจวนครับเสี่ยจวน คันแม่นออกตัว30ดีๆเสี่ยจวนก็จะได้จัดแหวนให้ปู่ใส่โปมือนะครับเนาะ ครับปู่เพิ่นอยากได้แหวนใส่หัวโปมือครับเพิ่นก็เลยถามเสี่ยจวน ว่าสัญญากับพ่อได้บ่ ครับเสี่ยจวนก็ว่าโอเคครับ ครับ คันโอเคก็จัดไปเลยครับ30ครับตามนี้เนาะครับเนาะ ทางช่องก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทางช่องยิ้มแล้วรวย ยิ้มแล้วรวยก็สิพยายามเจาะทุกประเด็นเจาะทุกช็อตของ ปู่ตาของแม่ครูนะครับเนาะครับ เพื่อให้ FC ครับได้พอทุกช็อต ทุก ประเด็นของทางปู่ตาปู่ชีปะขาวหรือว่าแม่ครูหอมหวนนะครับเนาะ ครับเลขก็ยังตัวเก่าคือเก่านะครับเด้อเพราะว่า30นี่ปู่เพิ่นก็บอกว่าโอเคมาตลอดครับ เพิ่นก็ยกไม้ยกมือให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นก็ยกให้เบิ่งตลอด ครับก็โปรดพิจารณาในการรับชมเบิ่งเด้อครับเด้อ ทางช่องก็เป็นแค่แนวทางครับ ครับ30 90นะครับเด้อ ครับ ทางช่องก็ขอกราบ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนะครับเนาะทางช่องก็ขอให้ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับสุขๆมันๆไปนำกัน ครับสุขๆมันๆมื้อนี้ครับ หลัง4 โมงแลงเฮาก็สิได้ เฮกันเนาะครับเนาะให้มีโชคมีชัยสุขผู้สุขคน ครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับ มื้อแลง เฮาสิเฮลั่นทั่วประเทศครับเพราะว่า เลขปู่เฮาต้องเข้าเพราะว่าปู่เฮาโปรดภายปู่เฮาก็บอกว่างวดนี้คนจะถูกหลายเด้อครับเด้อ งวดนี้คนจะถูกทั่วประเทศ ครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานช่วยกันนะครับเนาะก็ขอให้เลขปู่เฮาเข้าเฮาก็สิ ครับได้มีเงินมีคำเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเนาะครับเนาะได้ซื้ออยู่ซื้อกินเพราะว่าการงานซุมื้อก็หายากครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อกดลูกกระดิ่งกดติดตาม ครับเพื่อว่า ส่งคลิปเด็ด นี่แหละครับเวลาจอจันทร์จังซี่มันจะได้ดีดขึ้นก่อนหมู่ ครับเพราะว่ามันก็สิทันเวลาทันเหตุการณ์เนาะครับเนาะครับคันทั้งช่องวิวเว้าผิดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อหาลางเทื่อสัญญาณมันก็บ่ชัดเจนครับก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับทางช่องก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดครับคอมเมนต์มาได้ติเตือนมาได้ครับ ติเตือนทางช่องมาได้ครับคอมเมนต์มาครับทางช่อง เว้าผิดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ทางช่อง ก็กราบขอสวัสดีครับขอให้ FC โชคๆมั่นๆไปนำกันเนาะครับเนาะขอสวัสดีครับ